การขับเคลื่อนนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหวิทยาเขตบ้านดุงทุ่งฝน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านดุงวิทยา โรงเรียนทรัพย์อุดมวิทยา โรงเรียนโนนสะอาดชุมแสงวิทยา โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคาร โรงเรียนทุ่งฝนพัฒนาศึกษา โรงเรียนดงเย็นพิทยาคาร และโรงเรียนนาใหม่พิทยาคมรัชมังคลาภิเษก โดยมีแนวทางการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการติดตามนักเรียนออกกลางคัน แก้ปัญหาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นและหลากหลาย ภายใต้โครงการ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีการประชุมสร้างความเข้าใจและการดำเนินงานระดับสหวิทยาเขต และระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการระดับสถานศึกษา เพื่อประชุมสร้างความเข้าใจ กำหนดไทม์ไลน์ ในส่วนการดำเนินงานคณะกรรมการระดับสถานศึกษา มีการตรวจสอบรายชื่อนักเรียนในระบบ โอ บี อี ซี Zero Dropout ทั้งหมดในสหวิทยาเขตบ้านดุงทุ่งฝน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน โดยสามารถสรุปผลการดำเนินงาน ตรวจสอบข้อมูลติดตามเบื้องต้น และคัดกรองข้อมูลนักเรียน สามารถสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการดังนี้ โรงเรียนบ้านดุงวิทยา รายชื่อเด็กนักเรียนออกกลางคันจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน พบตัวและนำเข้าสู่ระบบจำนวน สี่สิบสอง คน แบ่งออกเป็นนักเรียนกำลังศึกษาณโรงเรียนบ้านดุงวิทยาจำนวน สิบหก คน ย้ายศึกษาต่อภายในประเทศจำนวน เจ็ด คน นักเรียนย้ายสถานศึกษาศึกษาต่อต่างประเทศจำนวน สาม คน นักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ สิบหก คน นักเรียนไม่พบตัวและไม่กลับเข้าสู่ระบบ สี่สิบสาม คน โรงเรียนทรัพย์อุดมวิทยา รายชื่อเด็กนักเรียนออกกลางคันจำนวน สี่สิบเอ็ด คน พบตัว สี่สิบเอ็ด คน เข้าสู่ระบบ สิบแปด คน ไม่กลับเข้าสู่ระบบ ยี่สิบสาม คน โรงเรียนโนนสะอาดชุมแสงวิทยา รายชื่อเด็กนักเรียนออกกลางคันจำนวน หก คน ไม่พบตัวจำนวน สี่ คน พบตัวแต่ไม่เข้าสู่ระบบ สอง คน โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคาร รายชื่อเด็กนักเรียนออกกลางคันจำนวน สิบเจ็ด คน พบตัว สิบเจ็ด คน กลับเข้าสู่ระบบ ห้า คน และไม่กลับเข้าสู่ระบบ สิบสอง คน โรงเรียนทุ่งฝนพัฒนาศึกษา รายชื่อเด็กนักเรียนออกกลางคันจำนวน แปด คน พบตัว แปด คน กลับเข้าสู่ระบบ สี่ คน และไม่เข้าสู่ระบบ สี่ คน โรงเรียนดงเย็นพิทยาคาร รายชื่อเด็กนักเรียนออกกลางคันจำนวน สิบเจ็ด คน พบตัวและกลับเข้าสู่ระบบ สิบเอ็ด คน และไม่พบตัวไม่กลับเข้าสู่ระบบ หก คน โรงเรียนนาใหม่พิทยาคมรัชมังคลาภิเษก รายชื่อเด็กนักเรียนออกกลางคันจำนวน สิบสอง คน พบตัว สิบสอง คน และกลับเข้าสู่ระบบ สิบสอง คน จากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้น โรงเรียนในสหวิทยาเขตบ้านดุงทุ่งฝน ได้มีการดำเนินงาน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการออกติดตามนักเรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการสำรวจข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ผู้ปกครองในชุมชน และขอหนังสือรับรองจากผู้นำชุมชน เพื่อสามารถวางแผนการดำเนินงาน ให้การขับเคลื่อนนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำเร็จตามวัตถุประสงค์ให้มากที่สุด